ขอบคุณมากในที่แชร์ไปเพจปลอมทั้งหลายอ่าดิฉันกับพี่เดชแล้วน้องเพก้าก็มองว่าเป็นการช่วยโปรโมทนะแต่ในการที่ไม่ขึ้นเลขที่บัญชีให้ไม่ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ call center ให้นี่ก็ถือว่า
ไม่ช่วยขายวัตถุมงคล
ไม่ช่วยขายวัตถุมงคลในนี่ก็ถือว่าทำเกินไปเพราะเราลงทุนเราก็อยากจะได้กำไรคืนมาบ้างแบบได้ต้นทุน
เออ เอออยากได้ทุนคืนมาต้นทุนในการผลิต
ใช่อยากได้ต้นทุนคืนมาบ้างไม่ใช่คุณจะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่ได้นะคะผมมีหนำซ้ำมาพวกเนี้ยเอาเข้าห้องหวยตัวเองไปเก็บตังค์เดือนละพันทำพันเท่าไหร่
ครับ ครับ สองพันเมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นลูกเพจมาหาที่บ้านจะมาเช่าวัตถุมงคล
พันเดือนละสองพัน เอา
ก็เล่าให้ฟังว่า
ใช่
เพจปลอมนี่แหละครับนะเพจปลอมเนี่ยพาไปเข้าห้องหวยก็ต้องเสียค่าเข้าห้องสองพันรายอะไรก็ไม่รู้ล่ะผมไม่รู้หรอกแต่ว่าคุณอย่าทำแบบนั้นเลยไม่ดีมาเข้าห้องฟรีเนี่ยนี่ครับ at n a k s e n d a y เลขสอง
ห้องฟรีอ่ะแล้วห้องห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่มีแล้วเหรอคะ
อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยฟรีครับผม at
อ๋อ
n a k s e n d a y เลขสองนะครับอันนี้ฟรีวันนี้รับสิบห้าตอนนี้เหลือเพียงแค่ห้าท่านเท่านั้น
ต้องมี add add ไลน์ตรงนี้ด้วยนะ
นะครับมีแอดด้วยนะ มีแอดด้วยนะมีแอดด้วยนะ
แล้วค่อยพิมพ์ตัว N นะพิมพ์ตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงท้ายด้วยเลข
อ่า at
สองนะคะ
n a k s e n d y เลขสองอันนี้ฟรีครับผมอยากจะช่วยคนผ่านความสามารถที่ตัวเองมีแล้วก็น้องเพชรจ้านะครับในในทุกๆงวดที่เป็นงวดของหวยรัฐบาลนะครับก็จะมีสิ่งที่วิเคราะห์สิ่งที่บอกเลขให้ในนั้นแต่รายวันนะครับอีกยี่สิบแปดวันเนี่ยก็เป็นเลขที่มาจากสูตรของผมนะครับก็อยากจะช่วยเหลือนะครับอยากจะให้คนได้มีรายได้มีเงินซื้อกับข้าวแค่เขาบอกว่าเขามีเงินวันนี้ได้กำไรสองร้อยห้าสิบได้กำไรสี่ร้อยผมรู้สึกว่าเออเราได้เหลือช่วยเหลือคนอย่างน้อยๆเขาก็มีเงินซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะครับรับตอนนี้เหลือเพียงแค่ห้าท่านครับผม
อืม ใช่ อืม
นะครับนี่คือห้องฟรี
มีคนบอกว่าเพจปลอมมีเป็นร้อยค่ะไม่รู้จะกวาดล้างยังไงแต่ว่าช่วยอ้างอิงกลับมาเพจจริง
<laughs> เออ ครับ
หน่อยนะคะก็ขอบคุณมากเลยที่เพจปลอมทำให้ดิฉันน้องพิก้าและพี่เดย์ดังขึ้น
ไปไหนมาไหนโอ้
มันก็ดังจริงๆมันก็ถือเป็นผลพลอยได้เพราะว่าเออก็ทำให้แบบว่าคนรู้จักเยอะขึ้นเพราะว่าเพจปลอมมันเยอะเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีเยอะเทวดาสร้างไม่เสร็จสักทีเนี่ยเพราะว่ารายได้ก็กระจายไปสู่เพจปลอมด้วยเพจจ่ริงที่รอรับรายได้ในการสร้างเทวดาอยู่รายได้เอาตรงๆก็คือเงินยอดเงินที่
ก็จริง ใช่ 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 ใช จะมาช่วยสร้างเทวาลัย
บริจาคให้น้องอ่ะมันก็เลยว่าตายละคือเพจเพจปลอมเอาไปกินเยอะเลย
ครับ
จริงๆนี่คือเรื่องจริง
ครับ
เพราะเขาเข้าใจว่าเขาเสียเงินให้น้องแล้วไง
อืม
ไปบริจาคให้น้องก็ไปบริจาคผิดเพจ
อืม
เพจจริงๆที่รอรับเงินบริจาคอยู่เพื่อจะสร้างเทวาลัยเนี่ย
ให้แล้วเสร็จอืม
น้องก็เลยได้ได้น้อยมากนะคะตอนนี้ควักเนื้อไปเยอะมากนะคะ
ครับผม
เออทำบาปทำกรรมนะไม่ดีนะคะ
อ่าเมื่อวันนั้น
อย่าขึ้นเลขที่บัญชีตัวเองขึ้นเลขที่บัญชีของเพจจริงนะคะบริษัทเพชรกล้าเด็กเฉลิมโชคเท่านั้นนะ
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นชื่อนายนางนางสาวบัญชีนางนางนายนางนางสาวชื่อบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่ใช่นะอย่าโอนผิดเพจนะคะ
นึก ขนาด
สนับสนุนเพจจริงนะ
ขนาดไปขึ้นที่กองสลากนะครับก็คนก็จำผมได้บางคนที่มาขึ้นเงินน่ะเขาก็มองผมแล้วเขาก็ยิ้มให้นะครับรอรอปภที่อยู่ที่นั่นก็จำเราได้ก็มาถามพี่เดย์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม มีคนบอกให้โชว์อีกรอบหนึ่งแคปไม่ทันเมื่อกี้ดิฉันโชว์จนแขนจะหลุดแล้วค่ะทำไมไม่
นั่นแหละครับ อาโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อยแล้วค่ะเออ
แคปแคปไม่ทันคะเด่นสามเด่นแปดดิฉันก็มี แยกเป็นสองอันละข้างบนเด่นสามข้างล่างเด่นแปดแล้วแต่นะคะ <coughs> แล้วแต่นะคะ อาจจะอยู่ในวงกลมหรืออยู่นอกวงกลมก็ได้ในงวดที่สามแปด หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
อืม
ที่อยู่ในวงกลมก็มีสามสอง สามห้า สามหก สามเก้าแล้วก็สามแปดนะคะแล้วก็แปดหนึ่ง หนึ่งแปดด้วยนะแล้วก็แปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดแต่ว่าจริงๆดิฉันชอบแปดหกดิฉันวงอีกตัวหนึ่งได้ไหม
อืม
แปดหกแปดเก้าก็ชอบเพราะมันออกบ่อยมากเลยอ่ะหรือไม่วงดิเป็นพี่เดย์พี่เดย์จะวงมาแปดหกแปดเก้า
ได้ ก็ ก็ยัง
มันสองจิตสองใจนะ
ก็ชอบอยู่นะ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยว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 จะบอกเพราะว่าเมื่อวันที่ไป
ดิฉันจะวงดีไหมแปดหกแปดเก้าเนี่ยลูกเพจ
เมื่อวันที่ไปขึ้นเงินที่กองสลากผมไปซื้อลอตเตอรี่มานะครับแล้วก็แปดหกแปดเก้าเนี่ยเหลือน้อยมาก
อืม จริงเหรออ่ะงั้นวงด้วยเพราะว่าคนซื้อเยอะ
และเดี๋ยวมีเรื่องที่น่าแปลกประหลาดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกอีก
อ่ะ วงด้วยแล้วกันแปดหกแปดเก้าอาซูมเข้ามาใหม่ อ่ะพี่เดย์โชว์ลอตเตอรี่ไหมหรือยังไม่โชว์จะโชว์ใกล้ๆ
ไม่ไม่คืออันเนี้ยเราจะมาบอก
เอาวางไว้ที่น้องก่อนแล้วกัน
เราจะมาบอกเรื่องของ เอ่อ เรื่องของเมื่อสักครู่นี้ที่ทอฝันเขียนนะ
อืม
แล้วรู้ไหม แล้วรู้ไหม อยากจะบอกว่า
ว่า
เมื่อวันนั้นไปสนามบินน้ำก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่นะครับก็มีหลายคนจำผมได้
ว่า
อีร้านนั้นด้วยที่ไปซื้อ
อีร้านไหน
อีร้านน่ะมีอยู่ร้านนึงน่ะ เขาเห็นหน้าผมขนาดใส่แมสนะเขาบอก เอ๊ะใช่พี่เดย์เพชรกล้าหรือเปล่าคะผมก็ยิ้มบอกว่าใช่ครับแล้วผมก็เลยบอกเขาไปเขากลับไปว่า เนี่ย ผมมาซื้อลอตเตอรี่ร้านคุณน่ะ
อืม
ลอตเตอรี่ร้านคุณน่ะทำให้ผมถูกรางวัลที่สี่
อ๋อ
อืม ใช่ผมถูกรางวัลรางวัลที่สี่จากลอตเตอรี่ที่ร้านเขาเนี่ยแหละเพราะว่าเวลาไปขึ้นเงินที่กองสลากใช่ไหมผมจะเป็นคนแบบนี้ครับคุณผู้ชมลูกเพจครับผมจะเป็นคนที่ชอบใช้เงิน
อืม
ทำงานหมายความว่าชอบลงทุนต่อทำไงก็ได้ให้เงินที่เรามีเนี่ย มันงอกเงยไม่ว่าผมจะทำร้านยี่สิบบาทนะครับเปิดร้านชานม
อืม
นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเปิดร้านเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าที่หยอดตู้อ่ะคือทำยังไงก็ได้ให้อยู่เฉยๆอ่ะแล้วแล้วเรามีเงินดังนั้นเนี่ย ผมไปขึ้นเงินที่กองสลากใช่ป่ะก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ต่อก็เอาเงินไปต่อเงินนะครับและ ก็ซื้อที่นั่นก็ได้ถูกรางวัลที่สี่
อืม
นะครับลอตเตอรี่จากที่นั่นนะครับทีนี้ เมื่อสักครู่นี้คุณทอฝันเขียนเลขใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเลขที่ผมซื้อมาก่อนล่วงหน้า
ซื้อก่อนที่ทอฝันจะเขียนเมื่อกี้นี้อ่ะ
ก่อนที่คุณทอฝันจะเขียน
ก็ไม่ได้คุยกันนะฮะ
เลขนั้นคือเลขนี้ครับ
อ่ะโชว์เลยค่ะ
อ่าอ่า
แปดหนึ่ง
อ่าโชว์งี้ดีกว่าอ่าง่ายๆ
หนึ่งแปด
ใช่ เลขนั้นคือเลขคือเลขนี้เทียบเคียงกันได้เลยนะครับเทียบเคียงกันได้เลยนี่
อืม อ่ะถือเองถือเอง
นี่ซื้อ ซื้อมาก่อนนะ นะ อ่า
อืม
อ่า นะ ซื้อมาก่อนนะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ
อืม
อ่า แล้วก็ตกใจอีกเลขหนึ่งนะครับก็คือ นั่นแหละผมซื้อเลขนี้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเลขงวดนะเพราะมันเป็น
สามแปดแปดสาม
เลขงวดใช่ครับนี่
แต่เลขงวดที่จะตรงกับเลขปิงปองน้องจริงๆอ่ะมันนานนานมาทีนะเลขงวดที่ตรงกับหวยออกพอดีอ่ะ
อ่า อันนี้ผมซื้อมาก่อนนะแล้วเห็นคุณทอฝันเขียนผมก็ตกใจ
แต่เลขสามแปดแปดสามเป็นเลขที่ออกบ่อยมากปีที่แล้วเนี่ยออกประมาณ
ใช่
สามสี่ ครั้ง
และ แค่บอกกับแผงเขานะว่าผมจะขอเลขนี้หน่อย คู่เลขคู่เลขนี้มีอยู่สี่เลข
คือเลข
แล้วนางหยิบมาให้ผมทั้งแผงลอตเตอรี่ขายส่งเลย
เลขอะไรคะ คิดว่าน่าจะมีรางวัลที่สองรางวัลที่สามอยู่ในนี้แน่นอน
อันเนี้ยร้อยกว่าใบเพราะเหมามามาหมดแผงเลย
คิดว่าจะมีรางวัลที่สี่รางวัลที่สามรางวัลที่สองหรือรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ไหมคะ
มีอยู่ในนี้แหละ ก็คือเลขนี้ครับ
ถ้าพี่เดย์ถูกอีกครั้งนี้จะเป็นหกตัวตรงๆสี่งวดซ้อนนะ
ขอทราบมาใกล้ๆเลยครับ เลขนี้
หนึ่งสามเก้า
คือเลขสามเก้าเห็นไหม
สามเก้า
อืมแล้วก็
อืมสามเก้า
แล้วก็เลขนี้
สามเก้าแรกไม่เป็นไรเก้าที่สี่ไฟเริ่มไหม้สบง ฮะ
สามเก้าเก้าสาม
เออค่ะ
ซึ่งผมก็แบบตกใจผมผมใจผมว่าจะซื้อแค่อย่างละสิบใบ แต่นางก็เหมาหมดแผงของนางเลยคิดว่าเราซื้อส่งไงคิดว่าเราจะเอาไปขายไงเราไม่ได้เอาไปขาย
อ่า
ร้อยกว่าใบ
อันนี้คือพี่เดย์ไม่ปฏิเสธเลยเหรอคะ
สามเก้าเก้าสาม ก็ตอนแรก
ช่วยเขาซื้อหมดอันนี้ปึกนี่กี่กี่หมื่นกี่หมื่นกี่พัน
ตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะปฏิเสธแต่เราคนรวยอะเนาะเราเรา
ถึงพันถึงเอ้ยถึงหมื่นไหมคะปึกเนี่ย
เอ่อถ้า หลายๆหลายๆเลขอะถึง
ร้อยใบ อ๋ออ๋อ
ถึง ถึงถึง
เอาเฉพาะสามเก้าเนี่ยสามเก้าเก้าสามถึงหมื่นไหมหมื่นเท่าไหร่
ถึงหมื่นหมื่นนิดๆอะ
อ๋อ
หมื่นนิดๆเพราะว่ามันเป็นเลขสองใบมันเป็นเลขสองสองใบนะครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ร้อยกว่าใบสามเก้าเก้าสามออกไม่ออกไม่รู้แล้วก็อีกเลขหนึ่ง
อ่ะ
นี่ ก็คือสามหกหกสาม
สามหกสามเก้าเออ นะ
นะ นะสามหกหกสาม เห็นท่อฝันเขียนอะไรอึ้งเลย
<coughs> อ่ะ
นี่แหละเลขที่มีมีมีเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าออกสามเก้าเก้าสามมาข้าพเจ้ารวยเลย
อืม
เพราะว่าซื้อมาร้อยกว่าใบเออนี่
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่แคปอีกทีนะคะ
อันนี้อันนี้แค่
นี่กี่โมงแล้วน่ะ
ลอตเตอรี่ยังไม่โค้งโค้งสุดท้ายนะ
ว้ายเหลือสิบนาที
ลอตเตอรี่ยังไม่โค้งสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
แล้วเราต้องดูโค้งสุดท้ายตอนหมุนปิงปองอีกทีนึง่
ใช
จะให้ได้ดูคลิปหมุนปิงปองวันที่ยี่สิบหกเดือนนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะนี่คือโค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะเขียนวันที่ยี่สิบสามมกรานะคะนี่คือเลขโค้งแรกนะถ้ารอลูกปิงปองไม่ไหวก็ไปเก็งเลขไปหาซื้อก็เอาเองได้กลับกันเองไม่รับประกันผลนะคะ
ครับ
อันนี้คือการแปดแปดเผื่อมันมาเบิ้ลแต่คิดว่าไม่น่าเบิ้ลหรอก
อืม
นะฮะแต่จริงๆอาจจะเบิ้ลก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว
อืม
ไม่ได้เบิ้ลหลายงวดแล้วอาจจะเบิ้ลแล้วแต่มันมองได้หลายอย่าง
อย่าเบิ้ลเลย
แต่เบิ้ลก็เล่นง่ายนะไม่ต้องกลับไง
อืม
แล้วแต่นะคะก็มีข้างบนสามสามข้างล่างแปดแปดแล้วแต่ เนาะมีสามสามกับแปดแปดนะคะ
ใช่แล้ว
อืม
นะครับ
อ่าทำยังไงต่อดีเวลาเหลือสิบนาที
ครับ อีกสักสายไหมนะครับ
อ่ะรับสายอีกสักสายหนึ่ง
ครับ รับสายอีกสักสายหนึ่งนะครับโทรเข้ามาครับ
โทรมาเลยค่ะ
โทรเลยศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สี่ สอง สอง สี่นะครับผม อ่ามาพูดคุยกันนะครับมาเช็คดวงกันนะครับอ่าปีใหม่แล้วนะครับ
อืม
อ่าเช็คดวงกันนะ
เดี๋ยวถ้าไม่มีสายเดี๋ยวให้พี่เดย์จับพี่เดย์จะถูกไหมรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลที่ จะถูกเป็นสี่งวดซ้อนไหม
ข้าพเจ้าปรารถนารางวัลที่หนึ่งแล้วที่แล้วเนี่ยทีเนี้ย
เนี่ยเออหรือมีใครสายโทรมาไหมคะ
เหลือหนึ่งสองสามอ่ะมีไม่มีอ่ะ
อ่าสายโทรมารับสายก่อน